คือตู้ที่เราจะมาแทนตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศที่มีอยู่นะครับถ้าเราจะซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เข้าที่เมจิ้มไปหน้าจอขึ้นลอตเตอรี่แล้วก็จิ้มที่ลอตเตอรี่นะครับตู้นี้สามารถที่จะฝากเงินถอนเงินเติมเงินมือถือจ่ายค่าบิลต่างๆได้ค่าน้ำค่าไฟได้นะ
ค่ะ
อนาคตตู้นี้มันจะไม่ใช่แค่ฝากถอนนะครับมันจะกู้เงินได้ด้วยเสียบบัตรประชาชนไปกู้วันนี้ต้องการสักห้าร้อยปุ๊บออกมาเลยนะคะ
นะคะ เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วต้องเช็คเครดิตยังไงครับ
อันนี้ไม่ต้องนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ให้วงเงินเยอะถูกไหมแล้วเรามีสินเชื่อที่สามารถให้กู้ได้ทั่วประเทศเรามีใบอนุญาตสินเชื่อ
โอ้บริษัทโซ Smart Tech จะมีตู้แบบนี้เลยเหรอคะ
อ่านี่ตู้นี้ตัวอันนี้ของว่า Smart Pay มีฝากเงินถอนเงิน มีเติมเงินมือถือ มีจ่ายค่าบัตรเครดิตชำระบิลค่าไฟชำระบิลค่าน้ำซื้อลอตเตอรี่ได้ตัวนะครับอืมแล้วก็มีค่าบริการมือถือ แล้วก็บัตรเติมเกม
เติมเกมโอ้
ทั้งหมดอยู่ในตู้นี้ตู้เดียว
เก้าอย่างเลยนะคะ
อ่า
ลอตเตอรี่จิ้มหน้าจอเลยลอตเตอรี่
โอ
โอ้
้
มันไฮมากเลยค่ะทุกคน
นะครับตู้ตู้นี้โดยหลักเติมเนี่ยเราใช้คำว่า Smart Pay นะครับแต่ที่เป็นแบรนด์ของบริษัทเลยเนี่ยเป็นตู้ของบริษัทเลยจะใช้คำว่าเติมดีนะครับ Smart Pay
อืม
นะครับตู้นี้สามารถที่จะฝากเงินถอนเงินเติมเงินมือถือจ่ายค่าบิลต่างๆได้ค่าน้ำค่าไฟได้นะครับถ้าเราจะซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เข้าที่เมจิ้มไปหน้าจอขึ้นลอตเตอรี่แล้วก็จิ้มที่ลอตเตอรี่นะครับ นะแล้วก็ยืนยัน นะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะเลือกลอตเตอรี่ได้ ลองค้นหา สี่เจ็ด สี่เจ็ด มาแล้ว
โอ้
มีเลขชุดสูงสุดถึงสิบใบแล้วก็สไลด์ดูได้เห็นไหม
อืม
จะเลือกเอาเอาอะไรนะครับ สแกนได้จ่ายเงินสดได้
อืม
ถ้าตู้ที่เป็นตู้ที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือตู้ลอตเตอรี่โดยตรงกับตู้ Smart Pay
ครับ
นะครับซึ่งตู้ Smart Pay เนี่ยเราทำให้กับ ซี เจ ไปแล้วหนึ่งร้อยตู้ ไม่ใช่ ซี เจ บอก ซี เจ ที่เป็นร้านสะดวกซื้อครับ
อ๋อครับครับสิ
นะครับ
เมื่อกี้เห็นเดินเข้ามามีตู้กาแฟด้วยไหมคะเมื่อกี้
อันนั้นด้วยครับแต่อันนั้นอ่ะอันนั้นมีก่อนตู้พวกนี้
อ๋อ
อันนี้ตู้ล่าสุดล่าสุดล่าสุดคือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ไปตู้กาแฟ นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่สามารถทำทุกอย่างที่เป็นตู้เติมเงินได้ในอดีตเราทำตู้เติมเงินหยอดเหรียญอยู่ นะครับมีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นตู้
ห้าหมื่นตู้เลยเหรอคะโอ้
อืม
ใช่ครับเป็นของซิงเกอร์ก็สามสี่หมื่นตู้นะแบรนด์ซิงเกอร์เนี่ย
ซิงเกิล
งานซิงเกิล
แบรนด์ซิงเกอร์เราทำให้หลายอย่างทั้งตู้เติมเงินทั้งตู้กดน้ำอะไรต่างๆก็เป็นคนทำให้
อ๋อค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสินค้าในท้องตลาดเนี่ยไม่ใช่แบรนด์ของเราอย่างเดียวมีแบรนด์อื่นที่ให้เราทำ
อันนี้ถ้ามีลูกค้าสั่งนี่พร้อมมีตู้ไหมคะหรือยังไงคะตอน
ได้ทุกอย่าง อันนี้ได้ทันทีเลยครับ
ได้ทันทีเลย
อ๋อ
นะครับนะ
ค่ะ
อนาคตตู้นี้มันจะไม่ใช่แค่ฝากถอนนะครับมันจะกู้เงินได้ด้วย
สามารถกู้เงินได้ด้วย
อ๋อ
นี่เรามีช่องเสียบบัตรมาให้แล้ว
อ๋อ
สมมติว่าตั้งอยู่ตลาดแม่ค้า ขาดเงินทุนสักห้าพันเอ้ยห้าร้อยหรือพันหนึ่ง
กู้เงินได้ด้วยนะคะทุกคนกู้เงินได้
อ่าฟังดีนะ
อนาคตนะ
ด้วยนะคะ
ครับตั้งใจฟังนะครับ
อนาคตนะครับกำลังจะทำให้นะครับ
อ๋อกำลังจะทำให้เดี๋ยวรอ เอไอจัดการให้หน่อยนะคะ
นะครับ แค่เสียบบัตรประชาชนไปกู้วันนี้ต้องการสักห้าร้อยปุ๊บออกมาเลยแม่ค้า
อืม
เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วต้องเช็คเครดิตยังไงครับ
อันนี้ไม่ต้องนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ให้วงเงินเยอะถูกไหมแล้วเรามีสินเชื่อที่สามารถให้กู้ได้ทั่วประเทศเรามีใบอนุญาตสินเชื่อ
อ๋อมีใบอนุญาตสินเชื่อให้ด้วยแล้วกู้กู้ไม่ให้จำนวนเยอะแต่กู้ง่ายโดยไม่ต้องมีเอ่อหลักค้ำประกัน
เราสามารถใส่เข้าไปได้เลย อันนั้นเป็นอนาคตที่เรากำลังจะทำให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้พวกนี้ทำเตรียมไว้ทุกอย่าง
ตอบโจทย์
นะครับแค่ทุกอย่างมีค่าบริการทำไมต้องมีค่าบริการ ค่าบริการเนี่ยมันจะแบ่งให้กับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของระบบคือบริษัทอีกส่วนหนึ่งแบ่งให้กับเจ้าของตู้นั่นคือรายได้ของเจ้าของตู้
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้คือตู้ที่เราจะมาแทนตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศที่มีอยู่ นะครับตอนนี้ ซี เจ เริ่มขยับก่อนนะครับ ซี เจ ล็อตแรกไปแล้วหนึ่งร้อยล็อตสอง ห้าร้อย
ครับ
นะครับแล้วเราจะทยอยทำส่งไปให้
ตอนนี้หกร้อยตู้แล้วนะคะเตรียม
เนี่ย โลตัสกำลังติดต่อเราเข้ามาแล้วเห็นเรามี เพราะอะไรเวลาเขาเปิดสมมติเขาเปิดเปิดอ่าโลตัสโกเฟสปุ๊บหรือ
อืม
ซี เจ เขาเปิด เขาต้องการตู้กดเงินสดไปไว้หน้าร้าน แต่ธนาคารไม่สามารถส่งให้ได้แล้ว
อ๋อ อืมค่ะ
เพราะว่าคุณไปกดเงินเขาไม่มีค่าบริการถูกไหม
ครับ
แบงก์อื่นมากดตู้ของเขาก็ไม่เสียค่าบริการ แต่เขามีค่าใช้จ่ายค่าไฟค่าตู้ค่าคนดูแล สู้ให้เราทำแล้วคิดค่าบริการเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าจริงๆแบงก์ฉลาดมาก ใช่ไหมมีบริการสิบห้าเอาไปแปดแล้วมีบริการสามสิบเอาไปสิบห้า
โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกรายการเงินสดทั้งฝากทั้งถอนมีค่าบริการหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะเป็นรายได้ของเจ้าของตู้ นะครับการจะทำตู้นี้ได้เนี่ยต้องมีใบอนุญาตหลายอย่าง
ครับ
นะครับลายเส้นของธนาคารก็ต้องมีนะครับไม่งั้นเราไปเบิกถอนของเขาไม่ได้
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับการไปลิงก์กับระบบเขาเนี่ยก็กลัวเราดูดเงินออกมาอยู่แล้วเพราะ
อืม
ฉะนั้นเราต้องได้ใบอนุญาต
ครับ
นะครับถูกระบบได้
อืม
นะครับ นะเพราะฉะนั้นมีบริษัทเราบริษัทเดียวในประเทศไทยที่มีนะ
โอ้
ไม่ได้
โซมาเทคบริษัทเดียวนะคะที่ผลิตตู้ตู้แบบนี้แล้วก็มีความ
ที่ที่มีที่หนึ่งที่ทำได้ก็คือเซเว่นเห็นไหมว่าเขาจะมีฝากถอนอยู่
ครับครับ
ที่เคาน์เตอร์แต่เขาจำกัดจำนวนกับเวลาว่ากี่ทุ่มหยุด แต่นี่ทำได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทุกคนต้องมีใบอนุญาตหมด
ขอบคุณท่านผอนะครับผอเชิดนะครับครับผมครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดี